นี่ครับพี่น้องรังผึ้ง ใหญ่ใหญ่เยอะใหญ่เยอะ คือครับคือ
ไปสามลูกแล้วครับผม
ทอยต้นไม้สูง ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับพานไก่ครับ วันนี้ พานผลโทรมาหาผมครับ เห็นผึ้งใหญ่กันแล้วครับ ให้ผมมาเอาทอยครับพี่น้อง เอาทอย เอาของไปกันครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูรังผึ้งครับพานผลครับ ครับพี่น้อง มาถึงพานผลแล้วครับ ไหนผึ้งอยู่ไหนโอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยนี่
รู้จะครบก็รู้แล้วมันใหญ่แค่ไหน
โอ้ ไอ้รังมันไหนเนี่ย
โอ้แต่ลังนี่เท่ารถมอเตอร์ไซค์นี่
นี่ โอ้
นี่เราเล่นตรงนี้มั้งสักสอง
อ๋อ ว้าวทำนั่นก็รู้แหละไหนอยู่ไหน
นู่นแหละเดี๋ยวพาไปดู
โอ้เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวทำครบกันครับ นี่ครับพี่น้องรังผึ้ง ใหญ่ใหญ่เยอะใหญ่เยอะ คือครับคือ เราไปดูวันขึ้นกันครับว่า ได้ก็ต้องซอยคือเขาแล้วครับ ว้าวสวยงามเลย เชิงมีหมดแดงด้วยนะ ครับพี่น้อง ตอกทอยครั้งที่สาม ของผม ใช่ไหม
จากไหนเด้อ ไม่ได้นับ
ทอยต้นไม้สูง น่าจะใช่แหละ ติดตามชมกันครับ
ไปนะครับ ไฟสามลูกแล้วครับผม มีไฟเก่าก็อยู่ได้ครับเป็นไฟใหม่ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวอยู่ด้านนึงครับผมกลับไป เตรียมก่อกองไฟแล้วก็เตรียมดับไฟครับผมต้องคอยช่วยกันครับ
ช่วยกัน
ตีผึ้งนาแรงอันตรายครับผมครับ
ไปลุ้นกันต่อครับ อ่ะ จุดแล้ว จุดแล้ว ขึ้นมาถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ สวยงามเลยครับ โอ้ หัวน้ำ ใหญ่ครับ รัง รังก็สวยครับ ใหญ่นิดหน่อยครับเอาครับ เอาขออย่าตัดเลย มองเห็นไหมเนาะนี่ติดหัวนี่ครับ โอ้ เห็นไหมเนาะครับนี่ มีเห็นขออภัยด้วยครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อือ ใส่ถุงครับ ใส่ถุงกันเลย สวยงามครับ เดี๋ยวห้องน้ำครับพี่น้อง ถ้าขอถ่ายไม่เห็นขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษทีครับ เกสรทึกเลย เกสรอย่างไรเลยครับ ถึงหัวน้ำเลย เกสร โอ้หัวน้ำ โอ้โอ้หัวน้ำโอ้โอ้ หัวน้ำ โอ้ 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 อยากฟังมานานแล้วอย่างนี้ ประมาณสี่ หย่อนถุงลงไปเลยครับโอ้ หย่อนไปแล้วครับ ฮะ ปล่อยสายเลยเด้อก็ ไปครับลงต้นนะพี่น้อง
ช่วยเยอะครับผม เอาละรอพันไก่ลงมาครับ
สอนถุงเลยครับพี่ สอนถุงอ่ะ ถุงหวาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึง ถึงแล้วครับ
ดูขึ้นดูไฟกัน
ถึงพื้นแล้วครับโอ้ย
โอ้ทางหัวควันดีใหญ่เออไฟลุกอีก
<laughs> ยอดไหม
มีลูกไฟร่วงลงมาเลยวะ
นี่ครับ ก็มีก็มีตรงนี้แหละ โอ้ย ครับโอ้ นี่ครบมาตรฐานด้วยนี่ ครับเดี๋ยวไปดูผลงานตลดกันครับ ครับพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วครับเราลองมาชั่งไอ้
ที่เลย
น้ำน้ำผึ้งกันครับ บนต้นผมว่าสี่โล
ช่างกันครับ
สี่โล
กัดด้วยมือนะ
นั่นเดียว
อ่าเข้ามาห้า ห้าโอ้สี่โลครึ่ง้
โอ
อ่าสี่โลครึ่งครับพี่น้อง
สี่โลครึ่งโอ
เกือบทุกเกือบทุก
้ เกือบถูกโอ้
โอ้กลับมาบ้านทันฝนตกพอดี นี่บอกให้พานไก่เล่งคน
ผมกำลังหย่อนเงิน <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบ โอเคครับ
ครับ
หาลูกค้าครับผม
ครับพี่น้องหลังผึ้งก็ขายไปแล้วครับ โลครึ่งกับลังนะครับ ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ ว้าแหลมเลยครับวันนี้ รอน้ำผึ้งครับ รอลูกค้าผ่านผลครับ ว่าเขาจะเอาไหม